อ่าวันนี้วันเกิดลูกชายครับ Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday to you วันนี้เป็นวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
you Happy ลูกชายก็อายุสิบเก้า
สองห้าหกห้า เมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา ปีสี่สิบเจ็ดวันที่สิบเก้าพฤษภาคม เป็นวันที่ชุลมุนที่สุด และวันเวลาผ่านไปณบัดนี้ก็ได้มาครบรอบวาระคล้ายวันเกิดของสุภาพบุรุษจักริดนาควัชระอีกวาระหนึ่ง <laughs> สุขใจที่สุด วันที่สิบเจ็ด
อ่ะเอาให้พ่อให้พ่อ
วันที่สิบเก้าสี่เจ็ดเป็นวันที่ชุลมุนที่สุดเลยครับจะบอกให้ทราบไว้วันนั้นตั้งแต่เช้าคุณแม่ในท้องปั่นป่วนว่าทำไมวันนี้มันกระอักกระอ่วนหัวใจเหลือเกินมันผ่านขึ้นมาที่ท้องเพราะขณะนั้นที่ได้กำลังตั้งครรภ์สุภาพบุรุษจักริดนาควัชระอยู่ยังไม่ได้คลอดออกมา วันเวลาผ่านไปวันนั้นฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักเลยโอ้โหฟ้าคำรนฟ้าคำรามฝนตกอย่างหนัก
อ่ะหนูกินเลยลูก
พอได้เวลาประมาณเด็กนักเรียนเลิก ช่วง สามโมงฝ่าโอ้โหฝนตกอย่าบอกใครเลยพ่อและแม่เตรียมตัวกันอย่างหนัก พ่อและแม่เตรียมตัวกันอย่างหนักเลย และได้มีตาแปะตาเดชาอิ่มใจไปร่วมนอนเฝ้าเด็กชายจักริดที่โรงพยาบาลวชิระด้วยนะครับ
พี่โบไม่มาอยู่
รอกันอยู่อย่างเต็มพิกัดจะได้รอ ได้จักริดนาควัชระที่จะได้คลอดสิบเก้า
แม่มากินนะ
พฤษภาคมปีสี่เจ็ด และแล้วเมื่อถึงเวลาคลอด
จะบังกล้อง
ฟ้าได้ผ่าออกมาอย่าง
มันจะบังกล้องทำไม
เดือดบ้าง
ฟ้าได้ผ่าลงมาอย่างสนั่นหวั่นไหวเสียงดังมากเลยครับเหมือนในหนังจริงๆที่พูดมานี้ไม่ได้โกหกเลยทุกคนเป็นพยานได้หมดเลยเหลือคนเดียวที่เป็นพยานไม่ได้ตรงนี้คือตาแปะได้ตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วแต่ตาแปะไปนอนเฝ้าด้วยได้ยิน
อ่าเขาไม่สั่งน้ำแข็งเลย
ตกใจ ตกใจมากเลยฟ้าลงจนกระจกนี่ลั่นคลืมเลยและก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอาเว อาเวคือเด็กชายจักริดนาควัชระ ได้คลอดมาเวลา สองหนึ่ง หนึ่งสองคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีซึ่งได้แรกเกิดคือสุภาพบุรุษจักริดนาควัชระเป็นวันแรกเกิดและวันเวลาผ่านไป ขณะนี้ได้ผ่านมาสิบแปดปีจะขึ้นสิบเก้าปีแล้วได้เป็นหนุ่มรูปหล่อเป็นสุภาพบุรุษที่หล่อมาก เพื่อน YouTube ได้รับทราบด้วยนะครับขณะนี้เขาได้หล่อมากที่สุด เขาได้เป็นสุภาพบุรุษในดวงใจของพ่อแม่และพี่น้องทุกคน วันที่สิบเก้าพฤษภา ปีหกห้า สองห้าหกห้าได้ครบรอบสิบแปดปีเต็มย่างสิบเก้าปีวันนี้เป็นวันที่ฉลองวันเกิด Happy Birthday to you สุภาพบุรุษจักริดนาควัชระ <laughs> คุณพ่อดีใจที่สุดเลยครับที่ลูกชายเป็นคนดีตั้งใจเล่าเรียนและอีกต่อไปจะได้เป็นนายปลัดอำเภอยิ่งใหญ่ เป็นสุภาพบุรุษแห่งโลก โสดาบันแห่งโลกคือสุภาพบุรุษจักริดนาควัชระนะครับเพื่อน YouTube ข้าพเจ้าดีใจมากเลย ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวได้มีการฉลองจะเป่าเค้กในเวลาสามทุ่ม กับ
สิบสองนาที
สิบสองนาทียี่สิบเอ็ดหนึ่งสองจะเป่าเค้กฉลองวันเกิดให้ สุภาพบุรุษจักริดนาควัชระได้ครบรอบวาระ วนมาอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ขอเพื่อน YouTube จงรับรู้และรับทราบด้วยพี่น้องทุกคนช่วยดีใจด้วย
กดตรงไหน
โอเคแม่อยู่ในเฟรม
นี่นี่
เฮ้ยมันเป็นอะไร
เปิดยังนะ
กดตรงนี้อยากถ่ายก็กดตรงนี้
เปิดแล้ว
เดี๋ยวเลย
ถ้าอยากยิงแฟลชก็กดยิงแฟลชถ้า
ถ่ายวิดีโอแล้ว หมายถึงว่าให้เห็นเฉพาะเค้กหรือไง
ถ้า แล้วแต่
เอาเห็นเจ้าของด้วยดิ
กล้องนั้นมันใช้ยาก
เปิดไหมแม่รับเปิด
เปิดแล้วเปิด
มันสว่างไหมเปล่า
ไปทำไมไปตัด
Happy Birthday to you
เออเออดีแล้ว แล้วทำไมหน้ามันเปียกแล้วให้มันฉ่ำๆเนี่ย
สิบเก้าพฤษภาคม
ไม่รู้อะมันตัวมันเปียก
สองห้าสี่เจ็ด ได้เดินก้าวมาถึงวันนี้ อีกวาระหนึ่งของงานวันเกิดของจักริดนาควัชระ
แต่มันเขียนว่าอะไรวะ จากพี่สาวอ่ะ
ในปีพศ สองห้าหกห้าวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ฉลองวันเกิดขอให้มีความสุข
แต่ไฟมันสว่างไปเปล่าวะ
อ๋อดูรูปตัวอย่าง
เพื่อน YouTube ช่วยฉลองความสุขให้แก่จักริด
สว่างไป
มันอะไรอะลูกเอาไง
นาควัชระ ในวันนี้ได้ถึงวาระมา
แล้วเขาจะเอาภาพเมื่อกี้เอามาลง
เอาเป่าก่อนก็ได้
อีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบ
ไม่ได้นั่นเลยแล้วไม่เป็นไร
ไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว
เก้า พฤษภาคมปีสองห้า
น้ำมันแฉะ
ห้า
ร้อน
อ้าว Happy Birthday to you
Happy birthday to you.
ยังยัง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อย่าบังนะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด ของจักริดนาควัชระได้วนมาถึงอีกวาระ
โอ้
เย้
โชคดี
ย
ดาด
ถ่ายใหม่กัน
กว่าจะ
า
สิบเก้า
ได้แต่ละรูป
พฤษภาคมปีหกห้า
มันช้า
ได้มีความสุข
ถ่ายใหม่
ในเวลา
กว่าจะได้แต่ละซีน
ยี่สิบเอ็ด
ปิดปิดไฟหมดแล้วยิงแฟลชมาดิ
หนึ่งสอง ของปี
ปิดปิด
สองห้าหก
ยิงแฟลชคือตรง
กด
ห้า
ไหนอะ
จะดับเลยไม่ได้
ที่ผ่านมา นี่ยิงแฟลช ชอบกล้องนี้มันใช้ยาก
ไม่มันกว่าจะได้แต่ละรูปหนึ่ง
นะยิงมา
ปิดเหรอ
เลือกเลือกองศาดีๆแล้วก็ยิงเลยแต่ต้องค้างนาน
เดี๋ยวเพิ่ง
กดแบบค้างเหรอ
มันไม่เห็นหน้าจะกินเลยนะ อืม
นี่แหละรูปนี้แหละ
กว่าจะได้แต่ละ
เอาลองดูดิลองดูดิ
โทรศัพท์มันกระจอก เอารูปไปลงเฟซ
ย้อนย้อนแสงมันเงาดำเปล่า
เดี๋ยวโทรศัพท์แม่มาดิ เออร้านไอ้กล้องไอ้ร้านนั่นแหละ
เพื่อนยูทูบ ที่รัก
แอ
เพื่อนยูทูบที่รัก
เออเอาโทรศัพท์แม่มาดิร้านไอ้โซไอ้โบโทรศัพท์
สุขสันต์วันเกิดได้มา
นี่ไงเนี่ยบอกแล้วเนี่ยมันสวยดูดิ
เออ
อ่า
วาระฉลอง
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟได้รูปแล้ว
เฮ้ยเออองศาใช่
อ่ะได้รูปอันนั้นแล้วเปิดไฟจ้าเปิดไฟจ้า
สองห้าหกห้า
ดูเขาจะดู
เรียบร้อยกิน
ขอให้มีความสุขตลอด
ดู
ปิดกล้องได้แล้ววันเกิด
กาล มีความรักมีความสุขได้เมียสวยๆเป็นนางสาวไทย
สุขสันต์แล้ว
ครับ
ในปีสองห้าหกเจ็ด
อะไร
ครับผม
<laughs> ไอ้นี่
เทียนพรรษา
ผิด
Yes, yes. อ้าวสวัสดี happy yeah day to you
Happy birthday to you
อ้าว
เฮ้ยแต่ชอบรูปนี้สวยมาก่
นี อ้าว happy
เฮ้ยเปิดไฟดิเปิดพัดลมนี่
เออร้อนแล้วอ่ะ
ร้อนเพราะว่าไม่ไปถอดเสื้อ
ผิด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 